ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสือร้องหิวอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาทำ Takoyaki สไตล์โอซาก้า
คนญี่ปุ่นนี่ถึงกับเห็นนะทำเทคนิคนี้ก็ถึงกับชมนะว่าอร่อยภาษาญี่ปุ่นอ่ะโอ้ยเลยนี่
โอ้ย
โทษทีโทษทีโทษที
คุณผู้ดูครับปกติทุกๆต้นปีเนี่ยเสือร้องไห้จะพาน้องๆในออฟฟิศเนี่ยไป outing หนึ่งในสถานที่ที่พาน้องๆไป outing แล้วเราประทับใจอะไรนะที่ญี่ปุ่นอ่ะที่มันมีคลองไอเมืองอะไรนะ
ของอัมพวา
ใช่ครับอัมพวาซึ่งอะไรเนี่ย
ญี่ปุ่นเอาจริงญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไอ
โอซาก้า
โอซาก้าซึ่งมันจะมีไอคลอง
ไอ้ของไงไอ้ของไอ้เนี่ย
คลององอ่าง
ใช่ครับไอคลองที่มันชื่อองอ่างอะไรแล้ว
ดอนโทบุริ
เวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดถึงผู้คน
ใช่
คิดถึงการช้อปปิ้งคิดถึงธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่สำหรับเสือร้องไห้นะครับพวกเราเป็น
คิดถึงการเล่นไพ่แน่นอนครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าที่มาเก๊าเนี่ยนะครับ โหตั้งแต่องอ่างเมื่อกี้แล้ว นี่คุณเอาคลองที่สวยติด top 10 ของเมืองไทยมาเล่นเหรอฮะเฮ้ยพวกคุณไม่ได้ดูไอ้นี่เหรอ10
เฮ้ยจริงเหรอ
อันดับคลองที่สวยที่สุดในประเทศไทยอ่ะอันดับ10คือคลององอ่าง
99อ่ะ
9คือองอ่าง กูผันวรรณยุคไปเรื่อยๆ
แต่เรื่องจริงมันหลายๆคนที่คิดถึงจริงญี่ปุ่นก็คืออาหารวันนี้เราอยากชวนมาทำอีกหนึ่งเมนูอย่างที่คุณบอกเลยเป็นเมนูดังของโอซาก้า
และขาย
ขนมครก
ใช่ขนมครกใช่ปลากิมไข่เต่า
5 นาทีแล้วยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย
Takoyaki เอาสับก่อนดีกว่าผมมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาญี่ปุ่นอยู่
ครับ
นัตตี้นิดนึง
ทาโกะแปลว่าปลาหมึกครับ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่า Takoyaki มันจะมีข้างในมีปลาหมึกเลยเรียกว่าทาโกะ
ถูกต้อง
ยากิ
ย่างครับผม
ทาโกะคือปลาหมึกยากิคือย่างเพราะฉะนั้นก็คือปลาหมึกย่าง
คุณดูครับปกติไอ้ Takoyaki เนี่ยไส้ข้างในมันจะเป็นปลาหมึกตามชื่อของเขาแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราจะลองทำกันเองจะสั่ง Delivery มามันไม่อร่อยอ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยลองทำดูเองแล้วพอลองทำดูเองปั๊บเอ๊ะเราลองเปลี่ยนไส้ข้างในที่มันเป็นปลาหมึกได้ไหมและคุณผู้ดูที่ดูEP นี้นะครับถ้าที่บ้านคุณมีเตาแบบนี้นะครับก็อยากจะถามว่าบ้านคุณทำอะไรนะครับทำไมมีเตาแบบนี้อยู่ที่บ้าน
เอ้ยเตาทรงๆนี้มันมีอยู่ขายแบบเป็นกลมๆอ่ะหลักร้อยมี
อ๋อ
อ๋อเอาเป็นว่าใครที่มีเตาไม่ว่าจะเล็กใหญ่อยู่ที่บ้านนะครับลองดูวันนี้แล้วถ้าคุณได้แรงบันดาลใจอะไรคุณหาไส้อะไรเพิ่มได้ลองเม้นเข้ามาหน่อย
คุณเคยทำ Takoyaki ไหม
ไม่เคย
ผมเคยทำแต่เล็กๆอ่ะไม่ได้จริงจังแบบมืออาชีพขนาดนี้แต่โชคดีที่ผมมี มืออาชีพดีกว่าเป็นคนที่เขาเก่งมากในเรื่องของเกี่ยวกับการทำอาหารญี่ปุ่นเขาอยู่ญี่ปุ่นมานานนะเท่าไหร่กี่ปีนะ
อ๋อโหเกือบทั้งชีวิตอ่ะ
เดี๋ยวนะฮะคุณชี้ไปทางมันทำไมครับเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญนี่เขาผู้เชี่ยวชาญเรื่องญี่ปุ่นเมื่อกี้ภาษาเขาเป็นคนตอบได้
อย่างคลองที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นชื่อว่า
องอ่าง อย่างแรกเลยนะครับมีน้ำกะทิไหมฮะผมอยากกินขนมครกมากเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยจะว่าไปแล้วพอเข้ามาดูอ่ะมันลึกเหมือนกันนะใช้ไอ้ที่ทำขนมครกบ้านเราไม่ได้เพราะของเราจะแบนกว่า
ผมให้มืออาชีพเขาทวนอุปกรณ์อ่ะนะเตือน
เรามีเตาก่อนหนึ่งนะฮะแล้วก็มี อันนี้คือพระเอกของเราที่แซะ
เราไม่ได้มีอันเดียวจะบอกว่ามีทั้งหมด2อันเพราะเวลาทำงานของเรื่องนี้เป็นยังไงครับแนท
มันจะต้องค่อยๆเลาะออกมาเพื่อไม่ให้มันติดกระทะ
ทำคู่กัน
ไอ้มันพูดจามีหลักการนะ
เขามีความรู้เขามีความรู้จริงนี่คือแป้งทาโกะอันนี้เขาตีสำเร็จละซึ่งจะบอกจริงๆแล้วตัวแป้งทาโกะถ้าคุณกินอ่ะผมเข้าใจว่ามันเป็นแป้งใกล้ๆกับตัวที่มันทำโอโคโนมิยากิ
โอโคโนมิยากิคือพิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่นอันนี้ผมของญี่ปุ่น
พอเรามีแป้งพวกนี้แล้วเราก็ต้องมีเครื่องก่อนเครื่องก็อยู่ทางนี้อาจจะมีการใส่ขิงเล็กน้อยใส่ต้นหอมเล็กน้อยพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อยโรยปลาแห้งเข้าไปอันนี้จะมีสาหร่ายด้วย
ปิดท้ายด้วยสาหร่ายทีนี้เนี่ยเวลาคุณทำเนี่ยคุณทำสี่เตาพร้อมกันเลยไหมหรือไง
ผมว่าเราเริ่มจากทีละลูกก่อน
ลูกหนึ่งก่อนลูกหนึ่งก่อน
อย่างแรกที่เราต้องใช้นะครับผม
เฮ้ยไม่เอาดีรายการนี้จมๆไม่เอา
จ่อยเลยจ่อยเลยจ่อยเลย
พลังขึ้นหน่อยดิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสือร้องหิวอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาทำ Takoyaki สไตล์โอซาก้า
เอเนจีมาว่ะ
โอซาก้าเป็นไงครับสไตล์โอซาก้าเป็นไงครับ
โอซาก้าเนี่ยคนค้าขายเนี่ยเขาจะคึกคักเฮ้ยย่าฮึฮ่าฮึใช่ไหม
จริง
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่จริงๆคุณผู้ดูหลายคนไม่รู้โอซาก้าเป็นเมืองที่คนจะโผงผางเขาจะเปรียบเทียบตลอดว่าคนโอซาก้าเป็นคนแบบจริงใจโผงผางอะ
ใช่ใช่ ใช่
ลักษณะอาหารมันก็จะเป็นแบบโอซาก้า จานใหญ่จานยักษ์
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่
จ่อยอีกละอย่าจ่อยดิ
โอ้ยลืมเร่งเครื่องก่อน มาเดี๋ยววันนี้เราใส่น้ำมันก่อน
ใส่เลยนะ
ใส่น้ำมันเหมือนจะมีอยู่แล้วป่ะ
ทำนี่
ครับ
ความร้อนอยู่ตรงนี้ใส่สองรูกลาง
ไม่สองรูนี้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 
มันนิดนึง
น้ำมันดูมันใส่หน่อยมันอุ้ยใส่ดีเฮ้ยใส่ดีใส่ดี
เพราะว่าคือถ้าเราใส่เยอะก็น้ำมันก็จะอยู่ในตัว Takoyaki เยอะ
ต่อไปครับแดด
แล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นแป้ง มันคือแป้งแต่ว่ากระบวยเนี่ยเขาถูกดีไซน์มาให้สำหรับ คนถนัดขวาซึ่งผมเป็นคนถนัดซ้าย
แก้ปัญหาลองคิดดูถ้าเป็นเราเป็นมือซ้ายทำยังไงดี
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ เนี่ยเหรอ จะบ้าเหรอ
จริงว่ะ
เดี๋ยว
เอางี้กูอนุโลมมึงไปยืนฝั่งนู้นไหมหันหลังให้กล้อง
ไม่เอาได้อันนี้แหละเราต้องปรับตัวตามสถานการณ์
เวลาเขาเทแบบนี้เขาจะโอซาก้าจะทำงานเขาจะทำยังไงเขาไม่เทอย่างนี้มั้งมันหยองหยองแบบนี้เขาไม่ใช่มั้ง
ผิดรูผิดรูเอาดีๆอันนี้เอาดีๆเอาดีๆ
ซึ่งเวลาเทปริมาณที่ควรจะเทคือเท่าไหร่ครับแดด
ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้มันปริ่มๆครึ่งหน่อย
ก่อนอื่นครับเรามาดูไส้ว่าวันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้างนะครับหนึ่งก็คือมีแมลงวันแล้วนะครับ
เดี๋ยวโอ้โหอันนี้ตัวอร่อยเลย
ไม่มีไม่มี
เริ่มจากของชอบผมก่อนกุนเชียงครับ
กุนเชียง
ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงกุ้งแหนมหมูแดงปลาแซลมอนหมูกระเทียม
หมูกระเทียม
กะเพราหมูสับอันนี้คั่วกลิ้งลูกชิ้นกุ้งข้าวโพด
กล้วย
กล้วย
ชีส
ชีสอันนี้แฮม
แฮม
ทูน่าเผือกป่ะ
น่าจะเผือก
ลูกชิ้นปลาแบบเล็ก
เนื้อวัว
เนื้อโอเค
เนื้อปูปูนี่
ปูนี่
ผมว่าชุดแรกขอแบบ standard ก่อนได้ไหมแบบที่มันเห็นกันอยู่ประจำอะแฮม
อ่ะ
ไส้กรอกทูน่ากุ้ง ผมจำได้ผมเคยเห็นเหล่านี้
ผมว่าผมต้องรีบใส่แล้วล่ะผมว่า
อันนี้ใส่แล้ว
เดี๋ยวมันจะสุกเกินไปใช่ไหม
ใช่มันเดี๋ยวมันจะสุกไป
แต่จริงๆร้านที่อร่อยอร่อยบางร้านเนี่ยเขาก็ทำให้มันแบบกรอบๆเกรียมๆหน่อยนะข้างนอก
นัตตี้ใส่ทูน่าไป4 อันนะครับนัตตี้ใส่ทูน่าไป 4 อัน
กูจะใส่ทูน่าไปทำไมสี่อัน
อ้าวคุณไม่อยากลองทูน่ากันคนละอันเหรอ
อ่ะโอเค
อ๋อได้ต่อเลยต่อเลยครับ
ได้หมดได้หมดได้หมด
อ๋อกินคนละชิ้นไง
เออเนี่ยมันคิดมา
ใช่ไหม
อ๋อ
แล้ว
อ่ะ
เราจะใส่ยัดเข้าไปด้วยกันไหมหรือว่าแยกกัน
คุณคือโปรจากโอซาก้า
เอาได้ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เมื่อกี้มึงจะทำอะไร
ก็ใส่ไส้กรอกไง
ใส่ตรงไหน
ใส่นี่ไหม
ใส่อันนี้สิทาโกะ test ว่าแต่ละอันเป็นรสชาติยังไง
อ๋อ
อย่างโปรเขาใช้ของกันเยอะอย่างนี้แหละเขาจะรู้ว่าเฮ้ยครัวคนซื้อไม่คุ้ม
ใช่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 
เขาก็จะแบบยัดของ
เออใส่ไหม
โปรนัท โปรนัทเริ่มได้กลิ่นนะเริ่มได้กลิ่นนะ
เริ่มได้กลิ่นไหม้ปะ
กลิ่นไหมใช่
ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้มันจะกลับ
เอาเกิน
อะไรของมันวะ
ลืมดู
สี่ไงเพื่อนสี่
ดูแล้วแบบคันมือมากอะตอนนี้
เอ้ย
พี่ทำงานมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมช่วยแล้วกัน
นี่จากนี้นัตตี้เขาแบกเราไปแล้วปีนี้ เขาทำแล้วนี่
ตอนนี้รู้สึกว่าไส้มันเริ่มแข็งแล้ว
เอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นดิคน
เฮ้ยรีบทำรีบทำรีบทำทันอยู่ทันอยู่
โบราณคน
ได้
ทาน
ต้องเริ่มลงมือแล้ว
ลองดู
โอเคอันนี้ทำอะไรครับแนทขั้นตอนนี้
ลองดูว่ามันสุกหรือยังนะครับเพราะว่าเราทิ้งลงไปนานแล้ว
ดีมากนะ
ข้างล่างสุกแล้วนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันข้างในมันจะแข็งไปนิดนึงยัดแล้วไม่ค่อยลงแล้วผมว่ามันไม่มีอะไรข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมลองเท
เฮ้ยเติมได้ด้วยเหรอเติมได้ด้วยเหรอ
ลองไหมลองไหม
เอ้ยได้หมดได้หมดเลย
ลอง
เอาตอนนี้เติมหน่อยเติมหน่อยเติมกุ๊กกุ๊กมีตังเติมนะเฮ้ยสวยอยู่ดูดี
ผมกลัวว่าถ้าเกิดเราพลิกไปปุ๊บแล้วตัวทูน่าไม่ได้อยู่ในไส้
อ๋อก็เลยเติมน้ำ
เพราะว่า เราทำช้าไปหน่อยผมเรียนกับเชฟต้นมานะ
ต้นเชฟมิชลินเหรอ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
คนญี่ปุ่นนี่ถึงกับเห็นนะทำเทคนิคนี้ก็ถึงกับชมนะว่าอร่อยภาษาญี่ปุ่นอ่ะโอ้ยเลยนี่
<laughs> โอ้ย
อ๋อโทษทีโทษทีโทษที
เฮ้ยพลิกก่อนพลิกก่อนพลิกไปก่อนพลิกไปก่อนพลิกไปก่อนให้มันกลมๆไปก่อน
เฮ้ยดูดิ ที่แต่ผมว่าที่เขาถือว่าเขาทำได้ดีนะการใช้มือของเขาสองข้างนี่ใช้ได้เลยนะ
ผมว่ากุ้งจะสุกไปนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในเตานานเกินไป
เฮ้ยขอแป้งเสร็จ
ว่าละผมเห็นจากแววตาคุณแล้วคุณจะเอาแป้ง
เอามาทั้งลูกเลยมาผมว่าผมได้แล้วล่ะ
ได้เหรอ
คุณดูโปรก่อนเห็นไหมโปรโอซาก้าคุณดูเขาทำนี่ อ๋อนี่เวลาเสิร์ฟต้องร้องเพลงด้วยเหรอ
อ๋อร้อน ผมว่าพี่เอสน่าจะกินเร็วไปนิดนึงผมว่ามันไหม้ได้กว่านี้
อันนี้ไส้อะไรนะ
ทูน่าครับ
ทูน่า
ทูน่า
ร้อน
ทาโกะที่อร่อยต้องกินแล้วเพดานลอกฮะ
จริงๆแล้วกูถูกเลยไอ้ Takoyaki เนี่ยเป็นอาหารที่ทำให้เพดานลอกไปอีก 2-3 วันเลย
เป็นไงบ้างคุณ
ผมเป็นคนไม่ชอบทูน่าเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีอคติอยู่เยอะ
แป้งกับซอสกับทุกอย่างเป็นไง
อย่างแนทว่ามันสุกได้กว่านี้
เนี่ยคุณไปเถียงโบโอซาก้าไง
มันมีความเป็นพิซซ่ามากไปแบบพิซซ่าญี่ปุ่นมากไปใช่ไหมแบบนุ่มๆ
ใช่เฮ้ยลูกนี้สวย
เฮ้ยถึงผมยังจะถึงผมยังเนี่ยผมรอ
ลูกนี้สวย
พี่โค้ดเอาอะไรพี่โค้ดอะไร
ก็ผมชิมทุกอันเนี่ยครับพี่
เฮ้ยอันนี้ดูได้เฮ้ยอันนี้โอเคเว้ย
นี่ดูโปรเขาทำก่อนโอเคโอเคพอละเฮ้ยเยอะโอ้โห ผมว่าต้องการซอสเหมือน
ยากิโตริ
ซอสหมูทอดอ่ะ
ไส้กรอกแดงน่าสนใจ
ผมกินไส้กรอกแดงอยู่
อร่อยดี
อ้าวไส้สามไส้กุ้งดีกว่า กุ้งดีกว่าทูน่า
ส่วนตัวคิดว่าถ้าเราเอากุ้งดีๆมาฮะแล้วให้คนที่เขาเป็นมืออาชีพด้านทำ Takoyaki น่าจะน่าสนใจเลยนะ
เป็นไงฝีมือตัวเองประทับใจไหม
เราก็เก่งเหมือนกันนะ
รอบนี้เอาจริงแล้วผมจะให้คุณทำแบบ
ฟูกระดาเลย อ่ะ
full body full body เลยรอบนี้จะมีประกอบด้วยนะฮะเนื้อเผือกชีสข้าวโพดกล้วยแซลมอนลูกชิ้นปลาแล้วก็แฮม5 6 8ไส้
ขอแนะนำอุปกรณ์ให้กับคุณนัตตี้นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่หายสาบสูญไปที่คุณไม่ได้ใช้ที่ ทาน้ำมันให้ทั่วซึ่งเอาเศษออกได้ด้วย
อ๋อความผิดพลาดตะกี้คือเราใส่แป้ง เยอะไปแล้วก็ใส่เร็วไปแล้วกว่าจะเลือกไส้เนี่ยมันเลยทำให้ช้าอีกอย่างหนึ่งที่ผมพลาดไปคราวที่แล้วคือผมไม่ได้ใส่ขิงกับต้นหอมขิงเนี่ยจะมีให้ความรสชาติแบบเปรี้ยวๆเล็กๆต้นหอมเนี่ยก็จะให้แบบรสชาติเผ็ดๆเล็กๆเหมือนกันทีนี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับ ทุกไส้ที่เราเลือก
อันนี้คุณต้องคิดเองคุณต้องคิดเองคุณต้องคิดเองได้เลยเยอะหน่อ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 ยแล้วกันมันจะเป็นลูกมันจะเป็นลูกมากขึ้นนะเยอะหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
สวยงามนะ
พวกมืออาชีพเขาจะเทแล้วมันดูเลอะๆเว้ย
ซาโตซังตอนนี้คนมาต่อคิวหน้าร้านเต็มเลยครับซาโตซังเร่งนิดนึงครับผม
ให้ ให้ ให้ให้
โอเนชิมา
เฮ้ย
ซาโตซังเร่งนิดนึงครับ
เฮ้ยโอเนกาชิมัส
โอเค
อิราเชมาเซ
ซาโตซังครับตอนนี้แถวยาวไปถึงหน้าวัดบวรแล้วครับซาโตซัง
โอ้โห
ต้องเร่งกว่าเดิมอีกครับซาโตซัง
เฮ้ยเขาแม่นยำขึ้น
ขอแม่นยำขึ้นขอแม่นยำขึ้นพอไหมพอไหมเยอะพอไหมทุกรูเท่ากันไหมเติมหน่อยไหมหรือยังไง
เขาแม่นยำขึ้น
เฮ้ยประมาณนี้แหละเดี๋ยวไม่ทันการมันต้องใส่ลงไปแล้ว
ผมขออนุญาตช่วยแล้วกันผมทำ
คุณช่วยหน่อยคุณเป็นผู้ช่วย
ลูกชิ้นนะ
ไปลูกชิ้นเอาแล้ว
ลูกชิ้นใช่ไหมผมว่าลูกชิ้นอันนี้เหมาะไอ้ที่ลงอันนี้คืออะไรลูกชิ้นปะ
นั่นลูกชิ้นใช่
ลูกชิ้น
อาจจะงงๆหน่อยกูแบ่งโซนผิดต่อไปแซลมอน
ทีนี้คำถามคือเราอยากได้กรอบกว่านี้ไหม
สักนิดนึงผมว่ากรอบกว่านี้หน่อย
ให้ใส่น้ำมันเพิ่ม
เอา
อาจจะใส่น้ำมันเพิ่มนิดหน่อย
เอา
ในระหว่างที่เรารอให้ทางนี้กรอบเนี่ยเราก็ติดเตาทางนี้เผื่อว่าเราเริ่มทำทางนี้ไปเลย
ลุยคุณนี่เอ้ยโปรเอสสร้างสรรค์ว่ะ
ผมบอกแล้วให้คุณลากเทแล้วลากเนี่ยเห็นไหมมันเละดี
บอกไส้ฝั่งของเอ็ดดี้ก่อนนะฝั่งเอ็ดดี้ตอนนี้จะเป็นไส้โปรดคุณละมีกุนเชียงหมูแดงนะฮะหมูกระเทียมกะเพราคั่วกลิ้งลูกชิ้นกุ้งแหนมแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นไส้ปู
ครับผม
top ด้วยอูนิ
จากความผิดพลาดเมื่อกี้ทำให้รู้ว่าเราควรใส่เป็นแถว 4อัน
ผมแนะนำคุณครับใช้มือได้เลยครับเพราะว่าคุณใส่ถุงมือ
อ๋อเหรอ
มันจะเร็วของเป็นเขาทำมันจะง่ายมากเลยมันจะเร็วสุดๆเลย มันจะเร็วมากเร็วเห็นไหมไปเลยบอกเลย
มีหมูแดงต่อไปกุนเชียงอันนี้ของผมนะครับใส่กุนเชียงเยอะหน่อย
คุณเชียง เอา <laughs> อย่าเรียกคุณเชียงเยอะเรียกคุณเชียงล้นเลยแล้วกัน ฝั่งนัตตี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ผมเริ่มทิ้งแล้วครับอันไหนที่มันดูแบบ ไม่มีอนาคตผมเริ่มปล่อยแล้วฮะผมมานั่งปั้นในตัวที่แบบอันนี้สวย ผมก็ประงมหน่อยเวลาถ่าย insert จะแบบนี่ฝีมือพี่แนทยาก
เฮ้ยพี่นัทเก่งว่ะผมลงมาทำแล้วผมรู้เลยว่ามันยากว่ะ
ผมชิมเนื้อก่อนฝั่งนี้
เอาคุณชิมเนื้อหน่อย
ผมเห็นแล้วว่ามันสุกแล้วผมว่าซอส Takoyaki เนี่ยไปได้ดีกับเนื้อวัว เฮ้ยเนื้อเข้าอ่ะโคตรเข้าเลย
ของผมกินทาโกะกล้วยที่ไม่มีขิงอ่ะไม่มีต้นหอมอ่ะอร่อยแต่ว่าต้องราดแค่ซอสมายองเนสนะ
ผมว่าราดช็อกโกแลตก็น่าจะ work นะ
เฮ้ย เฮ้ยวิสัยทัศน์คุณดีว่ะ
ใช่
นี่ผมกำลังจะชิมชีสพยายามเอาตรงกลางแกะออกมาก่อน ชีสก็โอเคเลยนะแต่เนื้อเข้ากว่า
เมื่อกี้ได้กินลูกชิ้นปลาเข้าไปผมว่ามันบางไปกับ Takoyaki ต่อไปอันนี้อะไรวะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นปลาด้วย
กลายเป็นแซลมอนสุกอ่ะเหมือนกินข้าวพวกข้าวปั้นที่มันยัดไส้แซลมอนมันรอดกันทางเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อข้าวปั้นทอด
ต่อไปแฮม
แฮมอันนี้แฮม
เป็นไงแฮม
แฮมผมว่ามันธรรมดาไปแล้วก็อคติที่ติดอยู่ในหัวมันควรจะเป็นซอสมะเขือเทศด้วยซ้ำ
แล้วข้าวโพดอ่ะ
ข้าวโพดนี่อคติเหมือนกันเนื่องจากผมชอบกินข้าวโพดผมว่าข้าวโพดอร่อย
ผมพอสรุปให้คุณได้ง่ายๆว่าถ้าอะไรที่เราชอบกินน่ะใส่ได้ถูกไหมมันรอดแต่ว่ามันจะดีไม่ดีว่าอีกเรื่องนึง
และบอกเลยว่าล็อตที่2นัททำได้อร่อยขึ้นเยอะแบบเหมือนเท่าตัวของล็อตแรกเลยความกรอบความแบบมันดีขึ้นเยอะเลยอะ
ถ้าผมจะไม่ผิดอันนี้คือกุนเชียงที่เยอะมากด้วยคุณไปกุนเชียงก่อนเลยผมว่าเหมาะคุณอันนี้คือหมูแดงคุณเอาหมูแดงไปชิมหน่อยนัตตี้ครับอันนี้น่าจะเป็นพวกกะเพราคั่วกลิ้งครับคุณลองหน่อย
เฮ้ยผมว่าหมูแดงเนี่ยยังเหมาะกับซอส Takoyaki อยู่นะแต่อันที่ผมคิดว่าควรหลีกเลี่ยงการใส่ซอสคือพวกกะเพราคั่วกลิ้ง
กะเพราร้านไหนอะ
ทำไมหรอ
อร่อย
รอดไหม
รอด
กุนเชียงไม่ต้องใส่ซอสก็ได้มันหวานอยู่แล้ว
ไม่เรารอดไหมทาโกะกุนเชียง
ไม่แย่แต่ผมไม่อยากพูดว่าดีเพราะมันอคติสุดๆเลย
ว่าไอ้นายกสมาคมกุนเชียงประเทศไทยของคุณเป็นไงบ้างหมูแดง
แต่ซอสหน่อยเพราะว่ารสอ่อนหมูแดง
ผมอยากพูดลองกินดูว่าสิ่งที่คุณชอบสรุปคือรอดไหมสรุปก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็มีเหมือนกันคุณลองให้ผมอีกอันเอ็ดดี้อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง นัตตี้คั่วกลิ้งหน่อยไหม ผมมีหมูกระเทียมผมว่าคุณชอบอ่ะ
ตรงไหม
อันนี้เป็นเรื่องแต่ของที่พวกคุณโปรดๆทั้งนั้นเลย
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วไส้ของ Takoyaki เนี่ย
ครับ
ต้องมีความเข้มข้นหน่อยอย่างเขาใช้หนวดปลาหมึกทาโกะเพราะว่ามันมีรสเข้มข้นมันสู้กับรสทอดแล้วก็ซอสได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบเลือกของที่มีความเข้มข้นหน่อย
คั่วกลิ้งอร่อยคือด้วยความที่แบบมันจะมีกลิ่นเหลืองๆอะไอ้เหลืองๆคืออะไรขมิ้น
ขมิ้นกลิ่นพวกเครื่องเทศเครื่องอะไรต่างๆอะไรที่มีปรุงรสอ่ะทำให้มันอร่อยขึ้นถูกไหม ไม่เข้าลูกชิ้นกุ้งไม่ได้
รสชาติมันกลืนไปกับแป้ง
หมูกระเทียมอ่ะพอกินเป็นทาโกะแล้วอ่ะเหมือนกินไข่เจียวหมูสับ
เออ
feel ประมาณนั้นนะไข่เจียวหมูสับ
กะเพราครับ
กะเพรานะ
กะเพราดีจริงว่ะ
ไข่เจียวกะเพรา
ของโปรดคุณอีกอันหนึ่ง แหนม
อุ้ย
Takoyaki แหนมผมว่าครั้งแรกนะน่าจะไม่มีคนทำ
เป็นไง
ร้อน แหนมกับแป้งมันดูทำไมเหมือนมันไม่ไปด้วยกันไม่ได้ไม่รู้
สรุปคือแหนมก็ไม่เข้า
ผมว่าบางคนอาจชอบ
มงกุฎเพชรของวิดีโอนี้นะครับนั่นก็คือเนื้อปู top ด้วยอูนิ
ซึ่งอันนี้คือเนื้อปูละผมเอาขึ้นมาละ
เกิดจากการผสมผสานระหว่างปูกับอูนินะครับ
ผมว่านะแป้งเข้ากับปูแต่ว่าอูนิเนี่ยไม่ค่อยเข้ากับแป้ง
เพราะอูนิมันไม่ค่อยกินกับของร้อนเท่าไหร่
แต่ปูโอเคถูกไหมปูใช้ได้นะ
ปูโอเคปูเข้านะผมว่าปูเข้า
ปูเข้า สรุปแล้วกินหมดเลยเนี่ยอันไหนดีอันไหนที่ว่าเฮ้ยอันนี้แม่งใช่ว่ะ
กะเพรา
กะเพรา
ผมให้เนื้อวัวธรรมดาอันดับหนึ่งผมว่าเนื้อวัวอร่อยแล้วก็ลองมาเป็นหมูกระเทียมผมว่าสองอันนี้อร่อย
แสดงว่าอะไรที่เป็นปรุงรสได้แต่ที่ผมว่าไม่ค่อยดีเลยอูนิลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกอะไรที่เป็นลูกชิ้นไม่ค่อย
อะไรที่รสชาติจาง
ไม่ได้ต้องรสชาติเข้มข้นหน่อยแซลมอนได้เข้มข้นอยู่เนื้อวัวได้กะเพราคั่วกลิ้งได้หมดแล้วก็พวกเนื้อสัตว์ที่เป็นทะเลอย่างเช่นปูหรือกุ้งอ่ะได้
เรื่องไส้เนี่ยอาจจะเห็นต่างแต่สิ่งที่ทุกคนน่าจะลงความเห็นตรงกันก็คือร้อน เพราะฉะนั้นคุณผู้ดูที่ดู EP นี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองตามและที่บ้านมีเตาแบบ Takoyaki ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้นะคือถ้ามีขนาดนี้ก็อยากจะถามเหมือนเดิมครับว่าคุณทำอะไรที่บ้านคุณทำอะไร ก็คือบ้านใครถ้ามีอันเล็กๆอยากลองทำดูช่วยหาไส้อันอื่นมาลองให้หน่อยแล้วเม้นต์มาหน่อยว่าเฮ้ยอันนี้ก็รอดพี่อ้าวแล้วเตาของเราในวันนี้เนี่ยเราหามาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาจากร้านบล็อก26ครับจริงๆตัวร้านเขาจะมาพร้อมกับเตาเครื่องปรุงต่างๆที่ไม่ได้แบบเรานะแบบทั่วไปของทาโกะแล้วก็มีคนทำให้ด้วย
อ๋อ
ใครสนใจสำหรับงานพวกจัดเลี้ยงอยากไปทำอาหารที่บ้านหรือยังไงคุณจองที่บล็อก26ได้เลยอ้าววันนี้น่าจะครบเรียบร้อยคุณเชียงรอดไหม
มันมากับอคติไงคือเป็นคนชอบกุนเชียงพอกินเข้าไปดี เลิศ
ไหนกุนเชียงไหนกุนเชียงคุณ
คือผมไม่ได้ตัดสินกุนเชียงจาก performance ของกุนเชียงคุณนึกออกไหมผมไม่สนใจว่าจะเป็นยังไงผมเชียร์ไปก่อนอ่ะ
คุณเปิดเพจนี่
ใช่
เชียร์กุนเชียงใช่ไหมล่ะ
ใช่ผมเป็นแอดมิน
จัดกิจกรรมไหมเอาวิ่งเชียร์กุนเชียง
ไม่แน่ทุกคนใส่กางเกงขาสั้นแล้วห้อยกุนเชียงไว้อย่างนี้แล้วก็วิ่ง อะไรเนี่ยลาไปก่อนแค่นี้นะ
บ๊ายบายอ้าวคุณเชียงรอดไหม
ไม่
เห็นไหมผมบอกผมอคติ